สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็มีรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและน่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานของพี่ๆแต่ละท่านหรือว่าคุณผู้ชมอยู่ในใจของใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วแน่นอนนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า Honda Civic โฉม FC 1.8 ตัว E รถปี 2018 นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะในส่วนของตัว Honda Civic เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะมาหลายรุ่นนะครับแต่ตัวที่มาเป็นตัวจุดเด่นๆเนี่ยอย่างเช่นตัว FD นะฮะไฟท้ายโดนัทไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น FB นางฟ้านะครับเท่าที่หลายๆคนเขาเรียกกันนะฮะแต่จริงๆแล้วว่า Civic เนี่ยคือมันตอบโจทย์กับการใช้งานของคนไทยค่อนข้างที่จะมาหลายรุ่นหลายแบบในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่มันมีการพัฒนามาหรือว่ารูปโฉมของตัวรถที่มันมีการเปลี่ยนมาตามยุคตามสมัยและก็ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่มันมาพัฒนาในส่วนของตัวเครื่องถูกต้องไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เรารู้และก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของรูปโฉมทรงรถที่มันให้มาจากโรงงานดีแค่ไหนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาเข้มนะฮะจะออกแบบเทาดำๆก็ได้นะฮะสีเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำแต่ตอบกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยเขาก็ได้มีการตกแต่งด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็โคมไฟหน้าเขาให้มาเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ Daytime Running Light แต่ว่าคันนี้เนี่ยตัวไฟตัดหมอกว่า Spot Light เนี่ยคือยังไม่มีไม่เป็นไรนะฮะเราใส่เป็นตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้ครับก็คือเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับเพื่อความหล่อความเท่ความดุความสปอร์ตที่มันมีเพิ่มมาให้มากขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคิดในส่วนตัวเครื่องล่ะเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอคติกันเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรตัวเครื่องเนี่ยถ้าเกิดมันมีจุดที่เราสามารถบ่งบอกได้ว่ามีการใหม่ๆขึ้นมานิดนึงก็คือในเรื่องของตัวเกียร์ที่เป็น CVT แต่ว่ามีการพัฒนามานะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับตัวเครื่อง 1.8 ลิตรเนี่ยนะฮะมันจะให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ 141 แรงม้านะครับที่ 6,500 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 174 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,300 รอบต่อนาทีมันจะเป็นการส่งกำลังด้วยตัวเกียร์ CVT นะครับเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับหรือว่าระบบต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเครื่องเดิมนะฮะคานหน้าสวยกริบนะครับหัวนงหัวน็อตนะฮะสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนี้ครบหมดนะครับ body ในส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยคือมันมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ ครึ่งมันมีการยืดในส่วนตัวระดับออกมาแต่ว่าในเรื่องตัวโครงสร้างเนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่มองและก็สามารถมองเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยยางซิลิโคนนะพวกแบบรอยอาร์คอะไรแบบนี้นะรถมันชนมาหรือเปล่ารถมันน้ำท่วมมาหรือเปล่ารถมันตัดต่อผิดกฎหมายมาหรือเปล่าตรงนี้มันสามารถดูได้เลย ตัวโฉมนี้จริงๆมีการตัดต่อเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าอะไรคนส่วนใหญ่เนี่ยจะตัดหัวมาหรือว่ายกเครื่องมานะครับเพราะว่า Civic มันจะมีเป็นพวกแบบของตัว JDM ด้วยนะฮะหรือว่าในทางญี่ปุ่นหรือว่าเป็นตัวแบบ Limited นะฮะอย่างเช่น FD2 FK7 FK8 นะครับพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบของตัดต่ออะไรมาอย่างนี้เราอยู่แล้วด้วยแต่นั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสมันนะฮะไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราเอาแค่รถที่มันจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วเป็นจุดเด่นแค่นั้นนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับตัวล้อเนี่ยรถเก๋งส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราทราบมากันดีนะฮะมันก็จะเป็นพวกแบบที่เราใส่เป็นเวลเป็น TE อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับคราวนี้เรามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวลายใหม่นะฮะใส่เป็นตัว SE 37นะครับจริงๆเนี่ยมันสามารถเรียกได้หลายแบบนะฮะเป็นตัว SE 37K ก็ได้นะครับวันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกนะครับเพราะว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับตัวงานและก็ตัวแบรนด์ของใครด้วยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยก็จะเป็นตัวปี 2021 นะฮะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ตัวขอบ 17 นะครับจะเป็นตัวขอบ 18 นะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรง แก้มข้างนะฮะตรงนี้คือมีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับในส่วนของตัวดีไซน์ต่างๆหรือว่าเอกลักษณ์ต่างๆเนี่ยคือมันจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยคือมันจะตัดออกไปหมดเลยและกลายเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่มีพวกแบบเป็นติ่งเป็นจุดเป็นอะไรแบบนี้เนี่ยมาเพิ่มในเรื่องของตัวการ แบบรำคาญสายตานะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะ fix มาเป็นซะแบบนี้นะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับแล้วก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว warranty ร้านเราเนี่ยลืมบอกไปเลยนะฮะเราจะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานอีก 1 ปีเต็มๆนะครับส่วนสำหรับตัวมือเปิดเนี่ยฝั่งด้านคนนั่งข้างคนขับและก็ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีเป็นตัวปุ่ม i keyless นะครับหรือว่าเป็นตัว keyless นะฮะไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างตรงนี้ก็มีมาให้มีการตกแต่งด้วยพวกแบบเป็นตัวเส้นสีแดงๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับตัว แบบที่เรา wrap สีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ล้อหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันยางแบบตัวเดียวกันนะครับ body ยาวนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัว body เนี่ยเยอะมากเพราะนั้นถ้าเกิด body ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยน้ำหนักของตัวรถมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วว่าในเรื่องตัวการโดยสารต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้แตกต่างเลยแต่ถ้าเกิดเราเคยลองดูเป็นตัวโฉมพวกแบบ FD FB คอนโซลมันจะมีความเป็นตัวเอกลักษณ์ของมันเองเดี๋ยวตัวโฉมนี้เป็นไงเราค่อยไปดูกันภายในกันอีกทีหนึ่งมาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนตัวด้านท้ายเนี่ยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัว 1.8 ตัว E เนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นครับถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆเลยคือมันเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตัวฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเขาได้มีการเปลี่ยนในสองตัวโคมไฟท้ายเนี่ยให้มันดูเป็นคล้ายๆเหมือนตัวสามเหลี่ยมนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราเรียกกันแบบจริงๆก็คือจะเป็นตัวมุมแมลงนะครับคราวนี้เนี่ยตัว diffuser นะฮะหรือว่าเป็นตัวชุดแต่งแบบท่อคู่มีมาให้นะครับแล้วก็สปอยเลอร์นะฮะมาพร้อมตัวไฟเบรกดวงที่3แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดไฟเบรกดวงที่3อีกทีนึงเนี่ยมันก็จะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละรองรับเชื้อเพลิง E85 ได้นะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวด้านท้ายสามารถเปิดได้เลยนะครับมันจะมีตัวปุ่มกดไว้อยู่ในส่วนของตัวด้านท้ายให้อีกทีหนึ่งนะครับที่เก็บของกว้างห้องเก็บของเนี่ยถือว่าโอ้โหใหญ่มากนะฮะในส่วนของตัวพื้นที่เนี่ยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไปเน้นภายในกันซะหมดนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวภายนอกเนี่ยคือมันไม่ได้เน้นเลยแต่จริงๆแล้วว่ามันก็เน้นในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆเน้นในเรื่องตัวการเก็บของสักนิดนึงหรือว่าในเรื่องของตัวช่องทางอื่นเนี่ยตรงนี้ก็สามารถทำได้เยอะ มากๆนะครับใครสนใจหรือว่าดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้อยู่แล้วติดต่อเข้ามาได้มาคุยรายละเอียดกันและเดี๋ยวที่เหลืออ่านไปแนะนำจุดต่างๆให้อีกทีหนึ่งและเดี๋ยวสุดท้ายเราไปทดลอง test drive กันนะครับเราเข้าดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับมันก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้คราวนี้แหละนะฮะอันติดอยู่อย่างหนึ่งนะครับส่วนตัวเนี่ยถามว่าอันชอบซีวิตไหมอันชอบซีวิตนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดกลายมาเป็นตัวโฉมรุ่นนี้เนี่ยมันจะเกิดการคิดแบบนี้ครับ คือตัวคอนโซลของเก่าเนี่ยมันจะมีเป็นตัวจอ 2 ชั้นถูกต้องไหมฮะแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นพวกแบบตัวรองท็อปแต่ถ้าเกิดกลายมาเป็นพวกแบบโฉม FC นะฮะคราวนี้เนี่ยตัวเครื่องที่เป็นแบบเบนซินเนี่ยไม่ใช่พวกแบบ RS อะไรแบบนั้นนะฮะหรือว่าเป็นพวกแบบเครื่อง 1,500 ไม่เกี่ยวกันอันนั้นมันคือคนละ segment กันอันนั้นคือคนละอย่างกันค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนี่คือเราไล่มาจากเบนซินต่อมาจากเบนซินตัวที่เป็นตัวโฉม minor change นะครับคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันถามว่ามันกว้างเนี่ยมันกว้างเหมือนเดิมครับแต่ว่าสิ่งที่เราเคยจำมาอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือในเรื่องของตัวจอนะฮะมันจะเป็นตัวจอ 2 แบบนะครับอยู่ทั้งตัวเครื่องเล่นด้วยแล้วก็เป็นตัวจอ พวกแบบจอ MID ด้านบนอีกทีหนึ่งอันนี้คือมันไม่มีแล้วนะฮะน่าเสียดายนะครับความคลาสสิกตรงนั้นมันหายไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมองในเรื่องตัวความหรูหราเนี่ยหรือว่าวัสดุในการตกแต่งมาในตัวรถเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยสวยมากนะครับส่วนสำหรับตัวเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็น เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะอันนี้ถือว่าดีนะฮะเพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้เลยแล้วก็ AM FM นะครับใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะฮะมันจะเป็นเหมือนตัวจอ LCD นะครับแต่ว่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะฮะไม่ใช่ตัวจอ touch screen ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบปรับ manual ล้วนๆอยู่เราก็สามารถปรับเล่นได้นะครับแต่ว่าตัวแอร์เนี่ยนี่คือ auto ครับอันนี้เขาให้มาดีมากนะฮะเป็นตัวให้แบบ auto มาให้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นปกติแล้วเนี่ยตัวรองท็อปเนี่ยหรือว่าเป็นตัวรุ่นย่อยก่อนถึงตัวท็อปเนี่ย แอร์ auto ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับที่เท่าที่เห็นมานะฮะแต่ว่าในเรื่องตัวการออกแบบคอนโซลตรงนี้เนี่ยคือมันจะเสียอย่างหนึ่งตัวเกียร์นี่มีการปรับเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วแน่นอนเบรกมือตัดออกไปเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยว่ากันนะครับมันจะติดในเรื่องตัวตรงนี้ครับเพราะว่าเอา power outlet เนี่ยมันอยู่ด้านใต้ตรงนี้คราวนี้แล้วว่าถ้าเกิดเราต้องการให้โทรศัพท์เสียบกับตัว power outlet เนี่ยมันจะยุ่งยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องเอาหัวเสียบต่อ power outlet ตรงนี้แล้วโยงสายขึ้นมาอยู่ทางด้านนี้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ มันเสียเปรียบนะครับเพราะว่า ลองคิดดูนะฮะรถที่มันออกห้างป้ายแดงเนี่ยเราก็ต้องการได้ความที่มันคุ้มค่าใช้งานง่ายประสิทธิภาพดีนะครับคนไทยชอบอะไรของที่เป็นดีหมดแล้วก็ราคาย่อมเยาแต่ถ้าเกิดของดีจริงๆและราคาแพงมันก็ต้องมีคนยอมจ่ายอยู่แล้วอันนี้คือเป็นเรื่องปกติ standard อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นกลางให้ได้มากที่สุดเพื่อให้คุณลูกค้าเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะมันมีแบบนี้นะมันเป็นแบบนั้นนะในส่วนของตรงนี้มันเป็นประมาณนี้นะอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเราก็พูดกันตรงๆนะฮะไม่ต้องอ้อมนะครับไหนๆก็จะซื้อสักคันหนึ่งแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องรู้รายละเอียดให้มันครบแล้วกันแต่ถ้าเกิดถามเอาจริงๆแล้วว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานนะฮะคือมันก็เป็นตัวเรื่องปกติอยู่แล้วนะในเรื่องตัวการจัดสรรพื้นที่ในการวางนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยมาลองดูกันอีกทีหนึ่งเฮ้ยว่าเป็นยังไงมันลำบากหรือเปล่ามันยุ่งยากมากเกินไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ส่วนของตัวพวงมาลัยนะฮะอันนี้จะเป็นแบบ3ก้านนี่มีการปรับเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วแน่นอนนะครับมันก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะมีปุ่มกดรับโทรศัพท์กดวางโทรศัพท์นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยน channel นะครับสามารถควบคุมที่สวิตช์ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Engine Start นะฮะมีมาให้ตั้งแต่ตัวรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะฮะนี่สวยมากนะครับมีตัวจอ MID ก็คือว่าเป็นอยู่ในตัวนี้เลยแหละนะครับอุณหภูมิ shift A shift B เลขไมล์นะครับและก็ถ้าเกิดตัวจุดเด่นๆเนี่ยนะฮะมันอยู่ตรงตัวคอนโซลกลางตรงนี้ครับแต่ยังไล่ฝั่งนี้ไม่จบนะฮะขออภัยด้วยนะครับมันก็จะมีตัว traction control นะฮะหรือว่าการล้อหมุนฟรีขณะออกตัว สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานตรงนี้ได้นะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะจะ auto เฉพาะกระจกฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างคนขับเท่านั้น นี่คือเป็น auto แค่ 2 บานนะครับ ส่วนกับตัว 2 บานหลังเนี่ยคือเป็นแบบ manual นะครับก็คือจะเป็นตัว auto เฉพาะขาลงแต่ขาขึ้นเนี่ยจะไม่ auto ให้นะครับแล้วก็มีตัว central lock นะฮะมองข้างกับพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนกับตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้คล้ายคลึงนะฮะเหมือนกับพวกแบบ Accord อะไรเงี้ยนะครับคราวนี้นะว่ากุญแจเนี่ยลืมบอกไปอย่างหนึ่งมันจะมีตัวล็อกรถปลดล็อกรถแล้วก็เปิดฝาท้ายถูกต้องไหมฮะแต่ไอ้ปุ่มที่มันเป็นหมุนๆนี่แหละมันคืออะไรมันคือสตาร์ทรถโดยอัตโนมัติอ้าวอันนี้ถือว่าดีนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะฮะสตาร์ทรถโดยอัตโนมัตินะครับตอนแรกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกนะครับจนที่ว่าเฮ้ยมันเกิดการสงสัยและส่วนตัวตอนแรกอันก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าในพวกแบบข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีมาบอกให้ว่ามันเป็นยังไงว่ามันมีแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรบ้างเราไปเจอแบบนี้เนี่ยใน Accord G9 นะฮะมันเลยเกิดข้อสันนิษฐานว่าเฮ้ย Accord ก็มีเว้ย Civic ก็มีแสดงว่ามันก็เป็น Auto Start Stop และอันก็ลองแล้วเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกตินะครับคราวนี้เนี่ยตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ CVT นะครับ มันมีตัวเกียร์ S นะฮะแล้วก็เป็นตัวเกียร์ L มาให้นะครับตอนนี้เนี่ยถือว่าเครื่องในรุ่นของ 1.8 ลิตรเนี่ย ถามว่าแรงไหมโคตรแรงนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Econ Mode นะฮะเพราะว่าในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันเนี่ยตรงนี้มันก็มีมาให้นะครับแต่จุดเด่นๆเลยก็คือตัวเบรกมือไฟฟ้า ที่เขาตัดตัวเบรกมือ manual ออกไปนะฮะกลายมาเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ตัวอีกปุ่มหนึ่ง Auto Brake Hold ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ข้อกังขากันเยอะมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัว auto brake hold ตรงนี้เนี่ยมันทำงานยังไง auto brake hold นะฮะถ้าเกิดเราต้องการทำงานของ auto brake hold ด้วยมันต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเท่านั้นซึ่งมันจะเป็นการลิงก์หรือว่า automatic ให้กับกันและกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการใช้ auto brake hold เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยใช้ไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบตัว auto brake hold แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราขับไปอยู่อย่างนี้เนี่ยเราต้องการที่จะค่อยๆเร่งไปนิดนึงเราไปเหยียบเบรกรถก็หยุดโดยอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีออกเบรดหน่อยนะครับสีออกเบรดนิดนึงนะฮะออกครีมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับส่วนตัวลายกลางเบาะเนี่ยมันจะมีการตกแต่งด้วย คล้ายๆกับตัวคาร์บอน Kevlar นะครับหรือว่าลาย Kevlar นะฮะสวยมากนะครับเบาะใหญ่นั่งสบายนะครับสามารถปรับองค์ปรับเอนและก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมพูดไปก็คือในเรื่องตัวความกว้างภายในตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้าหรือว่าเบาะที่นั่งตอนหลังนั่งได้สบายทุกตำแหน่งแน่นอนนะครับถึงบางอย่างเนี่ยเราดูแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงเว้ยออปชั่นมันอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเมืองนอกตัวเมืองหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่ตรงนี้ถือว่าครบแล้วก็เฟี้ยวพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปสุ่มกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนตัว Honda Civic โฉม FC คันนี้นะครับ 1.8 ตัว E คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2018 นะฮะที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 678,000 บาท อันย้ำนะครับ 678,000 บาทนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะมาเป็นเจ้าของตัว Civic คันนี้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทันทีนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ